คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ว่าในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคม 2567 นี้คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ราชาแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จความก้าวหน้าและเป็นลักษณะของการก้าวหน้าอย่างมั่นคงในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องงานในเรื่องที่ทำอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหากอะไรที่มันยังไม่แน่นอนยังผันผวนในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้สถานการณ์การงานของคนเกิดวันเสาร์ดูจะชัดเจนขึ้นดูจะนิ่งขึ้นอะไรหลายๆอย่างที่เคยเป็นปัญหาก็ดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีคนเกิดวันเสาร์จะมีความสำเร็จในเรื่องงานเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่ได้รับยกย่องได้รับการเชิดชูในที่ทำงานบางคนได้รับรางวัลจากความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นจากการทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันไพ่สองเหรียญจะพูดถึงการงานในช่วงนี้อาจจะยุ่งสักหน่อยอาจจะเหนื่อยสักหน่อยคนเกิดวันเสาร์เป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นต้องจัดสรรเวลานะครับแบ่งหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบให้ลงตัวไม่อย่างนั้นก็อาจจะวุ่นวายหรือเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับในเรื่องของการทำงานมีไพ่8คทา เราจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับ รวมถึงการเดินทางด้วยสำหรับคนเกิดวันเสาร์บางท่านนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปติดต่องานไปดูงาน หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันกับคนเกิดวันเสาร์บางท่านนะครับ ส่วนคนเกิดวันเสาร์บางท่านไพ่ใบนี้จะหมายถึงการก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานครับ เรียกได้ว่าบางคนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน การงานมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนั่นเอง คนเกิดวันเสาร์เป็นช่วงเวลาที่หยิบจับอะไรก็สำเร็จได้ด้วยดี จะทำอะไรก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในเรื่องงานนะครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ ธุรกิจกิจการไปได้ด้วยดีครับ เป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ จะเจรจาการค้าตกลงต่อรองกับใครก็สำเร็จได้ด้วยดี ได้ข้อเสนอที่ดี ได้รับ ข้อเสนอทางธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นที่พอใจทั้งตัวเราเองและหุ้นส่วนครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในเรื่องของการเจรจาธุรกิจในช่วงนี้ ถ้าจะมีอะไรต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ ต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดี ระวังเกิดความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่าตกม้าตายเพราะเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องของเอกสารครับดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าโดดเด่นมาก คนค้าขายนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่การค้าการขายจะดี มีกำไร มีออเดอร์เยอะ บางคนจะปิดการขายล็อตใหญ่ได้ หรือคนที่ค้าขายกับต่างประเทศ ส่งสินค้าไปขายต่างแดน หรือเอาสินค้าจากเมืองนอกมาขายในบ้านเรา ก็ต้องบอกว่าจะขายดีในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ก็ขายดี คนค้าขายแบบมีหน้าร้านก็ขายดีกันแบบปากต่อปากนะครับ ลูกค้าเข้าร้านหัวกระไดไม่แห้ง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะได้เห็นความสำเร็จ ได้เห็นความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานและเป็นความก้าวหน้าที่เรานั้นจะหวังได้จะฝากชีวิตไว้ได้ครับคนเกิดวันเสาร์ครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่กำลังหางานนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับสมัครแล้วไม่ได้หรือว่าได้แล้วนะครับคุยกันแล้วอาจจะตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของตัวเลขหรือในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้จะได้งานที่ถูกใจได้งานดีได้งานที่ชอบได้งานที่ใช่ได้งานที่เหมาะกับตัวเราครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ Justice นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดวันเสาร์นั้นหาเงินได้จากการทำงานหนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องเงินหรือว่ามีคดีความในเรื่องเงินจะสะสางปัญหาเหล่านั้นได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าผลแห่งคดีจะเป็นที่พอใจของคุณครับเป็นช่วงเวลาที่ปัญหาต่างๆคลี่คลายการเงินก็จะดีขึ้นเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น จะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องเงินในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้อาจจะยังต้องอาศัยความรอบคอบนะครับให้มากโดยเฉพาะใครที่ต้องทำเอกสารสัญญาต่างๆที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับต้องดูให้ดีระวังมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นและเกิดความเสียหายในเรื่องเงินเงินทองทองได้นะครับไพ่ราชินีแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดวันเสาร์ขยันหาเงินการเงินมั่นคงเป็นช่วงเวลาที่การเงินเริ่มดีการเงินเริ่มอยู่ตัวและมีเกณฑ์จะร่ำรวยได้ถ้าตั้งใจหาแล้วตั้งใจเก็บด้วยเพราะฉะนั้นขยันหาแล้วต้องขยันเก็บด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายการเงินคนเกิดวันเสาร์มีไพ่8เหรียญไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆครับมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะคนที่ทำงานช่างงานฝีมือการเงินจะดีเป็นพิเศษครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์ในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ผ่านไปนะครับขอให้ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันเสาร์ดวงโชคลาภมีไพ่ The World ครับไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้เราจะพูดถึงความโชคดีไพ่ใบนี้เป็นตัวแทน1ใน4ใบที่จะพูดถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่การมีแจ็คพอตใหญ่การได้รางวัลชีวิตครั้งใหญ่ของคนเกิดวันเสาร์บางท่านได้นะครับคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ The Alchemist หรือว่าไพ่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าจะพูดถึงโชคลาภจะมาแบบไม่คาดคิด ความฝันลางสังหรณ์จะนำพาโชคดีมาให้นะครับไพ่เก้าถ้วยจะพูดถึงการมีโชคการมีลาภลอยหรือหากเสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้าจะนำพาความโชคดีมาให้ได้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้ในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ลองถือศีลนะครับคิดดีทำดีพูดดีรักษาศีลห้าถ้าใครนั่งสมาธิได้ยิ่งดีจะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ได้ดีครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้นะครับ เอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับโชคลาภเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับหลายๆครั้งมักจะมาในวันที่เราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เรานั้นหมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอครับและเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างวัน1จนถึง15ธันวาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบขึ้นมาเยอะแยะมากมายแต่คนเกิดวันเสาร์มีไพ่ที่ไปในแนวทางเดียวกันทั้ง3ใบใบแรกคือไพ่5ถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงความเครียดสะสมความคิดจากการไม่ปล่อยวางบางสิ่งครับหรือว่าอาจจะไม่ยอมละวางจากบางอย่างเลยทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลได้ ไพ่ The Emperor นะครับไพ่จักรพรรดิใบนี้จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของอำนาจบารมีแต่ในขณะเดียวกันไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิยังเป็นตัวแทนของคนที่คิดมากไม่รู้จักปล่อยวางจัดการไปกับทุกเรื่องนะครับทุกสิ่งโดยอาจจะไม่รู้จักปล่อยวางกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรานั้นสามารถปล่อยผ่านได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังนะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้นั่นก็คือในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนั่นเองครับไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ราชินีแห่งดาบไพ่ใบนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความเครียดสะสมด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีอะไรต้องกังวลใจแต่ในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจต้องดูแลกันให้ดีครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับอะไรที่เราจัดการไม่ได้เราคิดมากไปนะครับก็ไม่มีประโยชน์ปล่อยมันไปครับส่วนอะไรที่เราจัดการมันได้คิดมากไปทำไมครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็จัดการมันได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ผ่านเข้ามานะครับขอให้ทำมันอย่างมีสตินะครับแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่ทำมันอย่างดีที่สุดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าไปเครียดอย่าไปคิดมากกับมันใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยเฉพาะการมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆสิ่งน้อยๆสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะครับทำให้แต่ละวันมีความสุขให้มากที่สุดชีวิตจะได้ยืนยาวครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้เปิดไพ่ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ดูจะไม่สดใสนะครับไพ่10คทาเป็นตัวแทนของการมีเรื่องคิดมากมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเครียดหรือว่ารู้สึกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นมันเป็นภาระที่หนักอึ้งที่แบกไว้บนบ่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับ1จนถึง15ธันวาคมนี้อาจจะต้องดูให้ดีระวังไปเจอคนไม่จริงใจครับไพ่2เหรียญจะพูดถึงการไปเจอคนไม่จริงใจ คบคนสองคนมีโลกสองใบในเวลาเดียวกันนะครับต้องระวังให้ดีไปเจอคนไม่ดีหรือว่าไปเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าทับซ้อนได้ไพ่สามดาบจะเตือนให้ระวังรักสามเศร้าความสัมพันธ์มีปัญหาคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่คบหาดูใจกันอยู่ครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใช้สติให้มากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าต้องใช้หัวใจควบคู่กับสมองในการตัดสินใจครับส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังความขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับโดยเฉพาะมีไพ่สามดาบเนี่ยเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรัก เป็นเหตุนะครับหรือว่ามีเรื่องของมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะครับหรือว่าความสัมพันธ์มีปัญหาเพราะเรื่องเงินเงินทองทองครับคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้ดีนะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้นะครับถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีคิดจะรักใครชอบใครยังไม่สมหวังสมใจครับเอาละครับก่อนที่จะจากกันไปอาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งนะครับเรื่องของความรักของคนเกิดวันเสาร์ คนเราสมัยนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีเรื่องเงินเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยแต่อย่าให้มันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดหรือว่าเข้ามากำหนดทิศทางความรักของเรานะครับให้มันมาเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งได้ไม่ผิดแต่ว่าต้องดูให้มันเหมาะสมกับลักษณะการใช้ชีวิตของเราก็แล้วกันนะครับพูดแบบนี้ก็แล้วกันเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคุณตัดสินใจนะครับเลือกทางเดินที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะก้าวไปได้เสมอคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปใครที่มีความรักอยู่ขอให้ประคับประคองหัวใจคนรักของเราให้ดีๆขอให้ก้าวข้ามผ่าน1จนถึง15 ธันวาคมนี้ไปได้ด้วยความสุขความสบายใจนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศครับแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ